ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ มาชมนะครับรูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมนะครับพิมพ์นิยม มีมือรองนะครับ ผมบอกหลายครั้งแล้วนะครับ รูปหล่อโบราณนะครับ ก็คือการหล่อผ่านหุ่นเทียนนะครับหุ่นเทียนขี้ผึ้งนะครับ เทียน นี่นะครับเทียนจุดนี่นะครับเพราะเทียนนี่ หุ่นเทียนก็คือหุ่นที่แกะนะครับ ผู้แกะก็คือนะครับ หม่อมราชวงศ์วันสุทัศน์นะครับ แล้วก็ช่างสิบหมู่นะครับ เกี่ยวข้องกันยังไงเดี๋ยว ไปศึกษาดูนะครับ คุณยายวัน ไม่ใช่คุณยายวันอย่างเดียวนะครับหม่อมราชวงศ์พันนารายณ์ด้วยนะครับไม่ใช่หม่อมราชวงศ์วัน นะครับ ดูนะครับเนื้อสำริดนะครับ นี่เนื้อสำริดนะครับ ถ้าใคร ยังเชื่อว่าทองเหลืองนะครับ สามารถหล่อได้นะครับ ก็ ลองทดสอบดูนะครับ ผมก็ มีทำให้ดูแล้ว นี่นะครับทองเหลือง นะครับ ทองเหลืองนะครับ อันนี้ หลอมใหม่ๆนะครับเป็นไงครับ และอีกอย่างนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ เราอย่านึกถึงยุคนี้สมัยนี้นะครับ หล่อต้องใช้นะครับถ่านไฟนะครับเตาถ่านนะครับในการหลอมโลหะนะครับ โลหะที่จะนะครับ ใช้ในการหลอมนะครับ โลหะ ที่ ถ่านไฟนะครับ หลอมละลายเป็นของเหลวได้นะครับ ต้องเป็น ธาตุบริสุทธิ์นะครับ ทองเหลืองไม่ใช่ธาตุบริสุทธิ์นะครับอลูมิเนียมบอนก็ไม่ใช่นะครับ
ก็เป็นที่ ทุกท่านนะครับเพราะฉะนั้น ก็การวิงวอนนะครับ สมาชิก
นี่ก็คือนะครับ
เพราะว่า
ดูนะครับผิวนะครับ
ทางราชการนะครับที่
อันนี้ก็คือ เททองหล่อผ่านหุ่นเทียนโดยตรงเลยนะครับดูนะครับ
ในชุมชนในหมู่บ้านของเรา
นี่ตำหนิตรงสังกตินะครับเนี่ยสังกติต้องเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับ
กองทุน
ลำคอด้านหลังนะครับบริเวณนี้เป็นแอ่งนะครับเป็นทุกองค์นะครับ ซอกหูนะครับลึกนะครับ ด้านนี้ก็เช่นกันครับลึกนะครับ
ของ เป็นเงินที่
ดูนะครับ
บางครั้ง
ชัดเจนนะครับ แล้วก็นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นแอ่งลึกนะครับ ใต้ขาตรงนี้เนี่ยนี่นะครับ ที่เห็นเป็นก้อนเนื้ออยู่ภายในนะครับเป็นแอ่งเลยนะครับลึกนะครับตรงนี้นะครับ เป็นทุกองค์นะครับ เส้นขีดนะครับบั้ง10 โทหรือเขาเรียกว่าบั้ง10 โทสองขีดนี่ครับเห็นไหมครับ มีทุกองค์นะครับ แล้วก็นะครับเส้นคอตรงนี้นะครับสองเส้นนะครับ มีทุกองค์นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่ว่า ตามที่ผมเห็นนะครับมีทุกองค์นะครับ ซอกแขนนะครับ จะมีเม็ดเล็กๆอยู่บริเวณนี้นะครับ ในซอกแขนนี้จะมีเม็ดนะครับ นี่นะครับเม็ด เล็กๆนะครับมีก็ได้ไม่มีก็ได้นะครับ ดูใบหน้านะครับ ใบหน้านะครับ ไม่สามารถนะครับ ใบหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับเหมือนคนจริงนะครับรูปหน้านะครับร่องคางนะครับ วาดเว้านะครับ ตรงนี้นะครับซอกคอตรงนี้ลึกทุกองค์นะครับ ลึกนะครับ ลึกนะครับ เป็นเอกลักษณ์เลยนะครับ นะครับ ศีรษะนะครับมีรอยนะครับ เป็นปื้นอย่างนี้นะครับเกิดจากอะไรครับเกิดจากหุ่นเทียนนะครับ หุ่นเทียนเทียนที่แกะนะครับมีดนะครับรอยมีดเฉือนหุ่นเทียนนะครับ รอยมีดนะครับ เป็นการแกะนะครับ หุ่นเทียนนะครับ ถ้านะครับเป็นของหม่อมราชวงศ์วันสุทัศน์นะครับเป็นผู้ปั้นหุ่นนะครับ ตรงนี้ต้องมีรอยเฉือนนะครับ รอยมีดเฉือนนะครับ เฉือนหุ่นเทียนนะครับ เอกลักษณ์เลยนะครับ เนื้อหานะครับ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ หลิวจีวรนะครับ เป็นอย่างนี้ 1 2 3 4 4 4 ริ้วนะครับ เป็นมิตินะครับ ครับ ตรงนี้สังกติตรงนี้นะครับ มีรอยเฉือนนะครับนี่ตรงนี้จะมีรอยเฉือน ริ้วจีวรนะครับตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ซอกลึกนะครับ ซอกลึกนะครับ นะครับสนิมนะครับ อันนี้คือสนิมของสำริดนะครับ นี่นะครับ ต้องเป็น สนิมต้องเขียวอย่างนี้นะครับนี่ นะครับเขียวอย่างนี้นะครับ ไม่ใช่เขียวเป็นเม็ดเป็นผดนะครับนี่นะครับนี่คือสนิมนะครับ อันนี้ ช่องนะครับตัดช่อครับ ช่องระบาย โลหะนะครับเนี่ย นี่นะครับชัดเจนนะครับ ด้านข้างนะครับ นี่เห็นไหมครับ อันนี้คือ ธรรมชาติของการหล่อนะครับ เมื่ออายุนะครับ เมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับ อันนี้นะไม่ใช่ทองคำนะครับ อันนี้คือเพชรหน้าทั่งนะครับ เพชรหน้าทั่งก็คือนะครับ โลหะที่บริสุทธิ์นะครับคล้ายทองนี่นะครับ ทองเหลืองกับอลูมิเนียมบอลนะครับ ถ้าพูดถึงยุคปี2450 2460นะครับ ทำลงเหลืองกับทำอลูมิเนียมบอลนี่ ยากกว่านะครับ สิ่งไหนเลยนะครับเพราะว่านะครับมันไม่มี แก๊สไฟแก๊สเป่าหรือ ไม่มี นี่เหมือนปัจจุบันนี้นะครับ ให้ท่านดูนะครับของแท้นะครับ นะครับ ถ้าใครมีอย่างนี้นะครับ คิดว่าของตัวเองไม่แท้นะครับ นี้เราไม่แท้นะครับอย่าทิ้งนะครับ อย่าทิ้งอย่าทิ้งส่งภาพให้ผมดูได้นะครับส่งภาพมาได้นะครับ มาขายให้ผมนะครับ ไหนๆก็คิดว่าเป็นของเก๊แล้วขาย500 พันก็ขายมานะครับ อย่าไป หลงไหลกับราคาพระราคาล้านหนึ่งเป็นราคาล้านเลยนะครับ ไป นี่นะครับ พระ สมเด็จราคา150 ล้านก็ ตายโหงมาเหมือนกันนะครับ <laughs> นะครับ นี่ครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับรูปหล่อแบบโบราณพิมพ์นิยมนะครับมีมือรองนะครับ องค์นี้นะครับ เนื้อสำริดนะครับ ที่ท่านเห็นนะครับ ออก ผิวเลื่อมๆเหมือนทองคำนี้ไม่ใช่นะครับเป็นเพชรหน้าทั่งนะครับ ท่านไปดูได้นะครับประวัติหลวงพ่อเงินนะครับท่านเล่นแร่แปรธาตุนะครับ วิชาหลักของท่านนะครับเล่นแร่แปรธาตุนะครับ ท่านจะคงไม่ไปเล่นแร่แปรธาตุเล่นทองเหลืองกับเล่นอลูมิเนียมบอลนะครับ เพราะว่า โลหะสองชนิดนี้ฟ้าผ่านะครับ ล่อฟ้าอย่างดีนะครับไม่ใช่พุทธคุณนะครับ พุทธคุณต้องสำริดเหลืองนะครับโชคลาภเงินทองนะครับ ค้าขายร่ำรวยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับใครชอบก็กดไลค์กดติดตามนะครับ จำ ที่ผม ตำหนิขององค์นี้ให้ดีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าไปหลงไหลในสนิมกับเม็ดแร่นะครับ ของเหล่านี้ไม่ใช่ของมงคลนะครับของละอมงคลเลยนะครับ <laughs> นะครับครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ